สวัสดีทุกคนด้วยนะ
กด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ อยู่ในโลกละครจองจำเฮอร์เรอร์
เหมียว ใช่
ตอน
เราอยู่กับพี่สาวสุดสวยพี่เราเองแหละ
พี่สาวสุดสวยที่เสียง
แต่เพื่อน เพื่อนเขาปิดบังหน้าเรามากเลยเพื่อนจ๋า
พี่สาวสุดสวยที่เสียงโคตรเข้มอะ
ใช่ เพราะว่าพี่เราสายนี่ เข้าเลยไหม
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน
ฝากกดติดตามด้วยนะ กดด้วยพี่ อันนี้ เราเพิ่งสร้าง ช่องมาใหม่ใช่ไหมพี่
เออ
เดี๋ยวเชิญช่องตัวเองเดียว
ไปเลย
นี่ก็ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน
ยินดีต้อนรับ คนที่นี่แตกต่างจากคนอื่นส่งพวก
เดี๋ยว เออเออขอ
เขามา
บางทีภาพไม่โหลดนะ คือ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ใช่ใครอยากรู้
หวัดดีหวัดดีหวัดดี <laughs> ถีบถีบ
นี่จอ นี่
พี่กี้แปลว่าไอ้นี่พี่ เราต้องสมชื่อตัวเองขึ้นมา
นี่คือ ละครดิจิตอล เปล่าลงละครดิจิตอล
ว้าว
หนึ่งคนตื่นขึ้นมา เอ๊ะมันควรมีอีกนี่
อ้าวมีคนทิ้งลิงก์ไว้
รหัสที่
เราอยากรู้ว่ามันคืออะไร โอ้ ราคาแพงเกินไปไม่ต้องซื้อนะครับ บอกไว้ก่อน
ใช่ จะพูด
มันแพงมากเลยนะ เพราะว่าบางคนก็ไม่มี Robux นะจ๊ะ แนะนำหนึ่งอย่างคือเล่นเกมฟรีไปเรื่อยๆ โอกาส มี map ไหนที่ ให้ของเยอะก็มีนะ
สุขภาพสุด
คือเราเล่นได้เรื่อยๆเลย แต่อันนี้เรามาเล่น map ผีใช่ไหม
ใช่ เป็น
แล้วพี่ไปอยู่หัวเขาทำไม <laughs> อยากกระทืบไอ้ตัวนี้อย่างเดียวดิ
โลกละครจอมจำกับเฮอร์โอคอมบี้ตี ตืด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 
กู หนูเกลียดนี่
ตืดตืด
หนูเกลียดนี่ หนูเกลียดไอ้เจ้านี่ที่สุด
ยากจะเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันใส่แก้ไอ้ตัวเนี้ย แก้ตัวนี้มากสุดเลย
เออ ชื่อของฉันคืออะไร อ่า
สุ่ม เรามาสุ่มชื่อเรากัน
จะเป็น
BERXT ฮะ
เออไม่เอาอ่ะชื่อน่าเกลียดอ่ะ ไม่เอา เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้อะ
เปลี่ยนไม่ได้แล้วพี่เราต้องชื่อนี้
ทีนี้ อยากได้ชื่อใหม่อ่ะมันไม่สวยอ่ะ
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ เออพอดีว่าอ่านอังกฤษไม่เก่งขออภัยด้วยนะบางทีก็ YouTube ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน ก็เพิ่งหัดเหมือนกัน
เลื่อนเลื่อนไง
ใช่ ถ้าหาเจอขอย้ำนะว่าเพิ่งหัดเล่นนะ
โอ้เยี่ยมคุณพบมันแล้ว พบอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรเหรออะไรเหรอ
ตอนนี้เราต้องการทำให้คุณทำความสะอาดฉันว่าอะไรไง
อ๋อ อ่าถ้าใครกลัวความมืดหรือไฟกระพริบเตือนไว้ก่อนนะอย่าเล่นเกมนี้ ตอนมืดมองไม่เห็นอะ
ออกออกออกเหรอ ก็ว่าไม่ได้ แล้ว
อ่านไม่ออก
อะไรไปดีวะ
มีน็อตเต็มเลย ในใกล้ๆไม่ได้
มันเขียนว่าออกออก ก็อย่างว่าแหละ แต่ใครที่ถ้าจะดูเรื่องโรงละครจองจำน่าจะพอเข้าใจคร่าวๆอยู่
บางคนเคยดูอนิเมะเรื่องนี้เอ้ยไม่ใช่สิ บางคนเคยฟังเพลงของมันอยู่นะ
มีการ์ตูนอยู่
ใช่มันเป็นการ์ตูน แนวว่า เรา แอบ spoil นิดนึงได้ไหม
คนเขาน่าจะดูหมดแล้วแหละ
ใช่ทุกคนรู้ อ๋อมันอยู่ข้างในอ่ะพี่
ไหน
อีกอันนึงอยู่ข้างในอ่ะแต่มองไม่เห็นอ่ะ
เข้าไป เข้าไป
เข้าไม่ได้ แน่นอนด้วย
แน่ใจว่าอยู่ด้านในก็เถอะ
คุณคิดว่าอันนี้อย่างเดียวพี่
ลองดี
เสร็จแล้ว
น่าสมเพช
พี่น้องมองไม่เห็นทาง
ไม่ได้มือขนาดนั้น
มืด
เป็นไงเนี่ย
อยู่ดีๆก็มืด อยู่นี่ พี่ลองไปยืนสีเขียวดูดิ ตอนพี่เป็นสีเขียวอะ <laughs> แต่พี่เขียวแล้ว โอ้ ตกใจหมดเลย กระทืบแม่ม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 พี่แกล้งหนูทำไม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 
โอ้ คุณกลับมาแล้ว โอ้รู้เลย
ไงพอลลี่ใช่ไหม ตั้งชื่อให้ใหม่เลยพอลลี่
ไม่รู้อะ พันลี่ อะอะอะ
อย่าพูดคำหยาบนะ อะไรเหรอ อะไรเหรอ
คุณต้องปิดมัน
ปิดอะไรอ่ะ
ปิดอะไรอ่ะ
คุณต้องเล่นอะไรอ่ะ คุณเคยเล่นแสงสว่างเออไม่อะ จุดจุดจุดให้หนูเดินไปหน่อยพอลลี่ หนูอยากไปหาไอ้ตัวตลกที่มันเป็นไอ้นั่นไปแล้วอ่ะ
ทอมมี่ดีนี่มากเลย
เหมือนมันตอบแต่ละคนเลยนะพี่จ๋า
เป็น story นะครับ
ใช่เป็น story หนึ่งเลย แต่ก็ยังเดินไปไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน เนี่ยเดินไปได้แล้ว ต้องดูไฟด้วยนะ โอ้ต้องเดินน่ะ ต้องดูไฟสีแดงด้วยนะ เหมือนโดน error อะ ฮิฮิ ใครบอกว่าให้หนูชอบหยุดตอนเล่นอันนั้นล่ะ จะเดินทำไม
ขอบคุณ
เย้ ได้ achievement ด้วยนะ ถ้าใครเล่นเกมนี้ได้ achievement เกือบทุกเกมเลยนะ บอกไว้ก่อน
ที่อะไร
พี่ มันได้ยินนะ มันได้ยินเสียงกระโดดนะ
บทที่สอง
chapter 2
ละครสัตว์ เออสิ่งท้าทาย
กูเกลียดมึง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  ขออภัยคำหยาบด้วยนะ
โนไม่ได้ โรงละครเขาห้ามพูดคำหยาบ
ขออภัยความหยาบหน่อยนึงนะฮะ
ห้ามพูดคำหยาบเดี๋ยวเซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์
ตี ตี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  ก๋วยเตี๋ยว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  เขาให้คีย์เรามา แล้วพี่ขึ้นไปอะไรบนนั้น
พี่ตัวสูงไง
ก็ขึ้นลงมา ไม่ต้องแปลกใจนะ
แดงรู้เลยด้านบนแน่เลย ปากกลัวเลยแล้วกัน
พี่มันอยู่ข้างหน้าไม่อยู่ด้านบน
เป็นไงวะ
ไม่รู้ว่าน้องกลัว
ขึ้นทางสะพานสายลุงดีกว่า อยากไปสำรวจแล้วมัน
พี่
นะ
พี่จะขึ้นไปทำไม
พอดีอยากรู้ว่าด้านบนคืออะไร
มันไม่มีอะไร ลงมา
มันมีทางเปิดปลากลัวอยู่อยากรู้ไง
น้องหลานอยู่กับพอลลี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจอทางออกว่ะเฮ้ยพี่เจอทางออกว่ะ
น้องมาน้องหน่อย พี่
เจอทางออกพี่เจอทางออก
พี่ เจอทางออกแต่ไม่มีทางออกนะ อย่าลืมในเรื่องมันไม่มีทางออกนะพี่
แต่พี่อยากรู้ทางออก เก็บทางออกแล้วพี่เจอใจทีนี่
น้องกลัว
ตัว
พอลลี่ พอลลี่ เออ เออ อย่าสนใจแล้วทำไมเจ้าของส้มเหมือนทำตัวเหมือนเด็ก น้องกลัวผี
เขาเป็นเด็กละเป็นเด็กอยู่ละ
ก็ใช่ น้องกลัวผี ลงมา ลง มา สิ
ลงไปไงก่อนเนี่ย
ก็บอกลงมา
ลงไปไง ลงมาแล้ว
มานะมา แล้ว
เอาเยี่ยวับ วับเนี่ย พอขึ้นแล้วเราลงไม่ได้
ก็หาทางลงมาหาน้องน้องกลัว เราต้องเอากุญแจไปเปิดนะ
ลงไม่ได้ เออ
ลงแล้ว แค่พี่แหลกอะเน็ตพี่กาก
เออ ลงนี้
เออพวกนี้คือสัญญาณพี่กากมากเลย
ไม่มีอะไร โอเค
ทางนี้พี่ทางนี้มานี่มานี่
ก็แบบ ก็ที่
ใช่ใช่ใช่เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เดินมาเดินมา ด้านหลัง โดจี
ที่
เออ เขาวิ่งตามน้องอะหนูกลัว เดินเลยเดินเลย
ที่ แค่จะ ไม่ ก็เล่นเอง
น้องกลัวความมืด
เอ้ยอ๋อ
น้องรอพี่นะ เร็วหนา
ที่แบบ ดีเหรอ
ขึ้นมาสิ
เออนี่
ไปเปิดให้น้องหน่อย น้องกลัว
มาละกุญแจ เออออนไลน์
พอลลี่ติด พอลลี่ติด
เลย
มึงใครอ่ะ มึงคือใคร อย่ายุ่งกับกู มันบอกว่าเอาแค่ตัวรอดอ่ะ
โอ้ ฉันที่อยากจะกลับบ้านนี่จะ ที่เธอพูดใช่ฉันก็อยากไป โอ้ ไม่ต้องกังวลไปแค่วันที่ ไปสู่ชีวิต
ขอโทษ
ต้อง ต้องสื่อที่มันก็แบบ
ขอโทษทีที่พวกเราต้องเตือน คุณคิดอะไร เออ โอเค
บทที่สาม ทางออกเดียว
ทางนี้ ใช่ ก็มีทางเดียวแหละพี่ ประตูนั้นไง
สอง
หน้าบางคนก็เป็นอย่างเงี้ยนะทุกคน
ไอ้
หน้าเราก็เป็นอย่างนั้น
แน่ใจเลย
ขอซนหน่อยนึงนะทุกคน
ทำไม เออเดี๋ยวที่
ขออนุญาตซนหน่อยนะทุกคน บางทีก็อยากซนอะ อะไร เออ พอลลี่จะเรียกหนูทำไม ดีกีฬาสี ฮะ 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 ฮะ
นบไม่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 
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เอาปีนั้นสินะเข้าใจแล้ว
งั้นพี่ไปนะคนเดียว หนูไม่ไปหนูกลัว
ได้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ออกคนเดียว
อ้า
ตึ๊บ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 
รอด้วย
ขึ้นมาสิ
น้องล่วงน้องมองไม่เห็นอะ
พี่
น้องมองไม่เห็น
อ่าคือได้แล้วต่อไปก็ ไปข้าง
น้องมอง ช่วยด้วยน้องมองบ่เห็น
ๆทางออกก็ตก
อ้าล่วง บางคนก็ขัดใจบางทีก็ ออกแนวตลกหน่อยเนาะทุกคน
อ๋อรู้สึกว่าพี่ต้องรอเนี่ยแล้วเราก็ค่อยมาวิ่งหนีกันอีกรอบหนึ่ง
พี่ น้องขึ้นไม่ได้
เห็นไหมเห็นไหม เล็งไปด้านหน้าดีๆก่อนแล้วค่อยขึ้นมา
แล้วพี่ คือ บางคนก็ตื่นเช้ามากเลยนะ
อืม
นั่นน่ารู้ใช่ไหม
ใช่ถ้าอีก40 วิหนูยังมาไม่ถึงพี่คงต้องวิ่งหนีคนเดียวแล้วสินะ
ใช่ แต่น้องก็จะถึงแล้วนะ อ่ะ โอเค อึ๊บ อึ๊บ อ้าล่วง น่าจะไม่ถึง เร็วๆนี้ อึ๊บต้องวิ่งไปก่อน พี่ต้องวิ่งคนเดียวไปก่อน อึ๊บ อึ๊บ อ่ะถึง
หก ห้า อ๋อมาทันสินะไปเตรียมวิ่งเลยหนู วิ่ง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 
มองไม่เห็นอ่ะ ไหนมองไม่เห็น
ตาย
น้องมองไม่เห็นอ่ะ ตายครั้งแรก
แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
มันมีอันเรื่องของฟื้นฟูกับไอ้นี่นะทุกคน ขออนุญาตไปทำธุระแป๊บนึง พี่ฝากช่องด้วย
น่ากลัวดีเลย